วัสดีค่ะเทสซี่วจีแห่งรักค่ะ ดีเทสซี่จะพาไปดู อะไรในครัวน่ารักน่ารัก
โต๊ะกินข้าวอีกมุมหนึ่งนะคะ อาจจะแบบทานอาหารทานกาแฟอะไรตอนเช้า แล้วก็นี่ กระจาดไว้ใส่ผลไม้หรืออะไรพวกเนี้ย สามีเทสซี่เขาก็เอามาวาง จับคู่ด้วยกันกับเหล็ก <laughs> ดอกไม้เทสซี่ก็เอามาพันไว้ นี่นะคะ ก็กลายเป็น ที่วาง สิ่งของ น่าจะน่าจะเป็นผลไม้อะ เก๋ๆ เห็นไหมคะทุกคน สวยไหม
น่ารักไหมคะทุกคน เอาไปทำกันดูนะคะ บ้านเรามีเครื่องจักสานเยอะแยะเลย ลองเอาของเหลือใช้ในบ้านมาจับคู่กัน แล้วดูซิว่าชอบไหม ขอให้มีความสุขกับการแต่งบ้านค่ะ